มาครับตามเจ้าเงาะมาเจ้าเงาะจะพามาขุดหน่อไม้นะครับพี่ๆดูหน่อนี้นะครับผมนี่ เขาแอบอยู่ตรงนี้นะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เขาแอบอยู่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูหน่อต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูเจ้าเงาะสับหน่อไม้กันนะครับผม มาดูที่จะวางได้ไหม วางตรงนี้ได้ไหม วางตรงนี้อ่ะโอเค นะครับ โอ้ หน่อนี้ใหญ่นะครับผม หน่อนี้ยาวนะครับผมโอ้แก่ไปนะครับ ตัดให้สูงไปนิดนึง ถ้าต่ำก็จะแก่นะครับผม โอ้โหดูหน่อนี้สิครับ หน่อเบ้อเร่อเลยนะครับพี่พี่นี่ โอ้โหสวยเลยนะครับผมมาเดี๋ยวจะเงาะกองไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เออวางไว้ตรงนี้ก่อนครับนี่ เดี๋ยวจะเงาะจะพาพี่ๆไปดู อันต่อไปนะครับตามเจ้าเงาะมานะครับผม โอ้หน่อนี้มันยาวเลยนะครับผมใช้ไม่ได้เลยนะครับ มาครับ มาดูหน่อถัดไปนะครับโอ้นี่ สองหน่อนี้ครับนี่ ดูครับนี่หน่อนี้ครับผม หน่อนี้แล้วก็หน่อนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเจ้าเงาะ จะได้ กี่หน่อกันนะครับ เรามาดูกันนะครับนี่ เจ้าเงาะตั้งไว้ก่อนนะครับผม โอเค อืม นี่ดูหน่อนี้สิครับพี่พี่ แต่ก็ใช้ได้นะครับผมนี่ ดูสิครับ โอ้โห ดูเดี๋ยวเราตั้งไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวก็มาเอาหน่อนี้นะครับ พี่ๆคนไหนสนใจ add ไลน์ได้นะครับผม add ไลน์นภาได้เลยนะครับผม เวลาเราขึ้นไลน์นะครับผมอยู่ในปอดอยู่ในสปอตโฆษณานะครับ โอ้เสียงเครื่องบินนะครับ อยู่ในสปอตโฆษณานะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับผม โอ้ หน่อใหญ่ก็จะสับยากนะครับพี่พี่ โอ้โห นี่ครับผม กำลังพอดีเลยนะครับพี่ๆมากันครับ มาดูกันนะครับผม นี่ โอ้โหกอนี้ ได้ตั้งหลายหน่อเลยนะครับผม มา ตั้งไว้ตรงนี้ก่อน นี่